อุ้ยภูสวยมาก
เอามาทำอย่างเดียว
อันนี้คือปลาจีนใช่ไหมคะ
เมียว
อ๋อ
เต็งคลิปอ่ะ
หอมเมื่อวานนี้หอมหวานเมื่อวานซื้อได้
เมียวขึ้นหิ้งแล้ว
เจ๊ชิมเร็ว
ชิมแล้ว
เมียวขึ้นมันก็เหมือนกันแหละ
เลือกเลย
เนี่ยกูไม่เลือกกูไม่เลือกเองถ้ากูเลือกเอง
เนื้อ
สวยมาก
กูด่าพ่อค้าไม่ได้ อร่อยจริงนะ
ใช่
ปอกตั้งแต่เช้ายันดึกเมื่อยมั้งไหมเนี่ย
ไม่เหนื่อยครับพี่
ได้ตังค์เนาะเลย
ลูกค้ามาก็โอเค
เออ
ลูกค้าไม่มานะเหนื่อย
เนาะเนาะ
เหนื่อยรอลูกค้า
เหนื่อยได้ตังค์ไม่เป็นไรทนได้
สวยอ่ะ ตายเดี๋ยวพ่อค้ามันก็เต้นหรอก
อ๋อครับ
ชอบเต้นนะ
เดี๋ยวช่องเขาจะ
เมื่อวานเมื่อเมื่อวานเขาก็มา
มีคนดูเป็นล้านวิว
แล้วไงว่ากิจการข้าวโพดเจ๊งเหรอ
ไม่ได้เจ๊งพี่ไม่มีใครขาย
กูว่ากิจการข้าวโพดเจ๊ง ข้าวโพดมันเปรี้ยวนะลูกค้าเขารู้
อ่ะแล้วเมียเมียไปไหนไม่ให้มาขาย
ไม่สบายพี่
เมียเขาเลี้ยงอย่างลำไม่ได้เลี้ยงอย่างลำบากเลี้ยงอย่างดี
เอาขึ้นหิ้งไว้พี่
อุ้ยภูสวยมาก
เอามาทำอย่างเดียว
อันนี้คือปลาจีนใช่ไหมคะ
เมียว
อ๋อ
เต็งคลิปอ่ะ
หอมเมื่อวานนี้หอม
เมียวขึ้นหิ้งแล้ว
อร่อยไหม
หวานเมื่อวานซื้อได้ชิม
เจ๊ชิมเร็ว
เมียวขึ้นหิ้ง
แล้ว
อร่อยไหมแม่แม่อร่อยแล้วบอกเดี๋ยวจะได้ไม่ซื้อมัน
โอ้โหนี่ เลี่ยงหน้ามาเลยถ้าไม่อร่อย
บอกเลยนะบอกเลยนะห้ามเกรงใจบอกเลยนะ
เอาขวดเลี่ยงหน้ามาเลยพูดดีๆนะ
เป็นไง
เสียตังค์ไปเยอะแล้วนะ
ไม่เอาโกกูลูกค้าเดียว
ชุดเท่าไหร่คะ
เอาก็เสียตังค์ไปเยอะก็ไม่กินให้อร่อย
เอาชุดหนึ่งให้หน่อยนะคะ
ปูนปลาจีนเหลือแค่นี้เหรอตูน
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวอยู่ห้าหกลูก
อร่อยจริง
นี่นะ
แต่ปลาจีนอร่อยจริง
เออของแค่หนักอ่ะ
เอาสรุปปลาจีนต้องปลาจีนหรือจันทร์ทุเรียน
ไม่รู้ปลาจีนเพิ่งเคยกินเมื่อวานนี้
ปลาจีนเนื้อมันจะหนุกหนุกมันไม่ค่อยมันก็
ปลาจีน
อ๋อหอมเย็นๆ
พอกันมันไม่
แต่ละที่ไม่เหมือนกันเหรอทำไมถึงต้องนี่อร่อย
อุ
เอ้
ยาย
ย
อ
นกแก
ใช่
รสชาติทุเรียนใช่ป่ะ
มายายนกแกแกมาเลือกอยู่
มันก็เหมือนกันแหละเนื้อ
เนี่ยกูไม่เลือกกูไม่เลือกเองถ้ากูเลือกเองกูด่าพ่อค้าไม่ได้
สวยมาก
อร่อยจริงนะ
ใช่ไหมไม่มีนกเลือกเองเลยว่ะ
มันเลือกเอง
เลือกเองเลย
ให้มันเลือกเรานั่งเราจะได้มาด่ามันได้
ที่เอาเอา
เอาลูก
หรือไงคะ
เอาเอาปากหม้อค่ะ
เจ๊งเรียบร้อยครับ
ขอ